แล้วก็การ์ดสามดาวประมาณนี้ นี่ครับผมเอาหางฟาดไปนะผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันในเซิร์ฟไทยนะฮะก็วันนี้นะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมเทศกาลยังไม่หมดเลยตัวละครใหม่มาอีกแล้วจ้าตัวละครตัวนั้นนะครับผมก็คือตัวละครทาราราเนี่ยนะครับผมที่มาเป็นสองร้อยการันตีนะครับผมซึ่งตัวละครทาราราร่างนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟ global นะครับผมจะมาเป็นในเรื่องของการเก็บเศษการเติมเงินอะไรทำนองนั้นนะครับผมกิจกรรมลูกโซ่ซึ่งถ้าผิดพลาดผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่เคยเจอตู้ของมันเลยนะเออก็อย่างที่บอกไปนะผมถ้ามันเคยมีตู้ผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับตัวละครโทกะเลยนั่นเองนะครับผมร่างซัมเมอร์นะฮะก็คือการโจมตีของเขาเนี่ยจะมีเรื่องของ buff นะครับผมถ้า เอช พี ของเป้าหมายลดทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ อัตราคิของ damage นี้เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเหมือนกับโทกะร่างซัมเมอร์เป๊ะๆเลยนะครับผมว่าแล้วว่าโทกะซัมเมอร์เหมือนใครนะครับผมเออรวมถึงนะครับผมสิ่งที่นอกเหนือจากโทกะซัมเมอร์ไม่มีแต่ตัวละครตัวนี้มีคือนี่เลยครับ เมื่อโจมตีจะสร้าง damage เพิ่มเติมตามการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมถึง skill passive นะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้ทำให้ตัวละครต้นอาโอกิริที่พลังโจมตีสูงสุดฝ่ายเราได้รับบังคับครับซึ่งเอฟเฟกต์บังคับเนี่ย skill active จะ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมถึงเมื่อมีอาฆาตโลหิตนะครับผม skill active จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งวิธีได้รับอาฆาตโลหิตนะครับผมก็คือตัวละครต้นอาโอกิริของเรานะครับผมถ้าโดนโจมตีแบบร้ายแรงและ เอช พี เหลือหนึ่งเนี่ยตัวละครนั้นจะได้รับอาฆาตโลหิตนั่นเองนะฮะ ซึ่งอาฆาตโลหิตนะครับผมก็คือถ้าเรานะครับผมโดนโจมตีมาก็คือเราจะไม่ตายนะครับแล้วเราจะเลือดเหลือหนึ่งแทนและถ้าตัวละครฝ่ายเรานะผมใช้ skill active นะฮะจะสามารถใช้ active level หนึ่งซ้ำได้อีกหนึ่งรอบให้กับเป้าหมายได้ด้วยและพอใช้เสร็จปั๊บนะครับผมก็จะเป็นการลบอาฆาตโลหิตและก็จะตายทันทีเนาะซึ่งถามว่าอาฆาตโลหิตดีไหมสำหรับผมก็โอเคอยู่นะฮะก็คือมีการตายด้วยแล้วก็สามารถเบิ้ล skill ได้ด้วยนะครับผมรวมถึงนะฮะก็จะมีในการเพิ่ม damage active ได้ด้วยนะฮะเอออันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยอย่างต่อไปคือ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมทำให้ตัวละครต้นอาโอกิริฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสองรอบเมื่อตัวละครฝ่ายเราได้รับอาฆาตโลหิตนะครับผมจะทำให้ตัวละครนี้ลบเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดและเอฟเฟกต์ weak ด้วยนั่นเองนะฮะก็ถือว่าดีครับผมดีแต่ก็ต้องรอมา late game เลยถ้า damage เท่ากันนะครับผมเพราะอย่างที่บอกไปอาฆาตโลหิตเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเลือดฝ่ายตรงข้ามเราเหลือหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะตายนั่นแหละแต่ถ้าไม่สนใจในเรื่องของ weak ผมโฟกัสนี่เลยทุกคน ค่าความสามารถพื้นฐานเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะฮะ ผมบอกเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะจริงนะครับผม น่าสนใจเลย อย่างต่อไปผมเมื่อสร้าง weak นะครับผมจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายเรา หนึ่ง turn และอย่างต่อไปผมทำให้ตัวเองได้รับ damage skill ครั้งเดียวไม่เกิน เอช พี สูงสุดของตัวละครตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากตัวละครฝ่ายศัตรูโจมตีจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มการโจมตีแก่ตัวเอง หกเปอร์เซ็นต์ ภายหนึ่งรอบซ้อนทับได้ ห้า stack นั่นเองนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์นี้คล้ายๆกับโนโรนั่นแหละนะครับผมที่ถ้าโจมตีมาจะไม่โดนเกินของตัวเองเนาะ รวมถึงนะครับ skill ต่อไปเลยคือหลังจากปล่อยพลังนะครับผมมอบเอฟเฟกต์เพิ่มการโจมตีให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งรอบ ซึ่งก็มีประมาณนี้สำหรับ skill ทารารานั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะฮะมันเป็นตัวละครที่ดีไหมดีนะมันเป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยเก่งเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าแต่ก่อนเลย คือณตอนนี้เนี่ยถ้าใครปั้นทีมต้นอากิริมานะครับเพื่อนๆน่าจะรู้แหละว่าตอนนี้มันครบห้าตัวแล้วแหละ ผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องแทนใครเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเสียเพชรนะครับผมเพื่อตัวละครเขาก็ได้นะฮะเอออาจจะไปดองรอตัวละครที่โกงกว่านี้ก็ได้ละกันนะครับ แต่ถ้าใครยังขาดต้นอากิริอยู่ยังขาดทีมอยู่ผมรู้สึกว่าทาราร่างนี้ก็สามารถเล่นได้ละกันนะครับไอ้ที่บอกไปนะครับผมไม่ได้ว่ามันกากนะครับมันเก่งนะครับผมและมันก็โกงด้วยแต่ที่บอกไปเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเสียเพชรนะครับผมเพื่อไปสุ่มเขาก็ได้อาจจะเล่นทีมเดิมไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะเออเพื่อรองเพชรรอยาวๆก็ได้ละกันนะครับผมแต่ถ้าใครมีงบก็สามารถจัดเขาได้เลยละกันนะครับถ้าแบบไม่มีปัญหาเรื่องเพชรนะเออก็ไปจัดได้เลยจ้ะตัวละครตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนละกันนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้เลยละกันนะซึ่งเดี๋ยวเราไปดู Active Skill ของเขากันหน่อยละกันนะผมว่า Animation เนี่ยประมาณไหนนะและรวมถึงในแบบตัวละครเขาแค่สองร้อยการันตีด้วยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราประเดิมไปดูกันหน่อยละกันนะโอเคผมมานะฮะซึ่งทางเกมเนี่ยเขาจะพยายามให้โชว์ในเรื่องของ Passive ทาราราเนี่ยนะครับก็คือถ้าเพื่อนนะครับผมจะตายนะครับผมเลือดเพื่อนจะเหลือหนึ่งนะฮะโอเคจะได้โชว์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับโจมตีไปครับ โจมตีมาครับเลือดจะเหลือหนึ่งไหม เพราะว่าไหนๆก็ได้เปิดก่อนแล้วโอ้ไม่ได้เปิดก่อนโอเคยังไม่ตายนะครับผมเฮ้ยตายเลยปะฮึบฮึบฮึบตายเลยไหมอึ๊บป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 ึ๊บ โอ้ยังไม่ตาย นึกว่าตายเลยโอ้โหผมนึกว่าจะได้โชว์เลยนะครับผมแต่ยังไม่ได้โชว์นะครับผมก็คืออันเนี้ย เนี่ยไอโลหิตเนี่ยยังไม่ได้โชว์นะครับนึกว่าจะเลือดเหลือหนึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไล่หนึ่ง สอง สามไปเลยละกันนะครับผมไปหนึ่ง สอง สามไปเลยครับ โอเค ไปเลยครับ โจมตีตบไปครับผมประมาณนี้นะครับผมล่มสลายติดไปแล้วหนึ่งตัวละครแล้วก็ตบไปอีกหนึ่งทีตบตบตบนะครับผมแล้วก็การ์ดสามดาวประมาณนี้ นี่ครับผมเอาหางฟาดไปนะผมตายหมดเลยแล้วก็ตบไปจบเกมนะฮะซึ่งตัวละครเขาเนี่ยสำหรับในเรื่อง Active ก็ประมาณนี้ละกันนะผม gameplay คร่าวๆนะผมดูท่าจบเกมครับนี่แอคไปหนึ่งที รวมถึงตัวละครเขานะครับผมเหมือนเขาฟิวชั่นกับหลายตัวละครมากไม่ว่าจะเป็นโนโรใช่ไหมเออแล้วก็จะมีเรื่องของเอโตะมัมมี่นะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของโทกะซัมเมอร์โอ้โห <laughs> รวมร่างหลายตัวจริงๆนะครับผมเอาแบบ skill ต่างๆมาเป็นเขานั่นแหละนะฮะมาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าจะได้โชว์ passive ที่เลือดเหลือหนึ่งแล้วจะไม่ตายหรือเปล่านะครับผมมา ตบไปก่อนครับบึ๊บบับบึ๊บบับขอได้โชว์ได้ไหมล่ะไหนๆแกก็จะเปิดมาขนาดนี้แล้ว ขอโชว์ได้ไหม อึ๊บทึบทึบอึ๊บปึ๊บใกล้ละใกล้ละมาอีกสักตัว อามอนปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับผมปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับเขาจะไม่ตายนะครับเห็นไหมเขาจะมีอาฆาตโลหิตขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วเขาก็เหมือนจะเป็นการที่ลบ debuff ด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นปะโคตรดีนะฮะนี่เลยครับผมอาฆาตโลหิตนะครับผมถ้าโดน damage ที่จะไม่ให้ตายเขาจะไม่ตายนั่นเองนะครับผมและเขาจะสามารถใช้ skill เบิ้ลได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ skill เบิ้ลของเขาเนี่ยผมจะเป็นในเรื่องของเลเวลหนึ่งละกันนะครับโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อนละกันโอเคเราจะให้โชว์แค่ไอตัวตัวเดียว ปรับประมาณนี้เห็นป่ะแล้วก็จะซิล active level หนึ่งนะครับเห็นป่ะอันนี้จะเป็น skill passive ของอาฆาตโลหิตนะครับและหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเขาจะตายทันทีใน turn ต่อไปนั่นเองนะฮะอืม โอเคประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วเนาะสำหรับอาฆาตโลหิตนะฮะโอเคตกไปก่อนครับผมรวมสลายไปโดนยิงมาเลเซอร์ใส่ที่หน้าคุณโดนยิงเลเซอร์มาอีกหนึ่งที แล้วก็โดนตบมาโบ๊ะบะเบะโบ๊ะไปครับผมไม่เป็นอะไรแต่ไม่โจมตีใส่ตัวละครเขาเลยว่าเสียดายและรวมถึงกับ passive เขานี่เลยผมชอบตรงนี้สุดแล้ว ค่าความสามารถพื้นฐานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือมันเพิ่มเยอะนะทุกคนนะมันดูเหมือนน้อยแต่มันเยอะมากนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้โอเคผมแล้วตบไปบับบับ โบ๊ะไปครับผมแรงมากแล้วก็ตบไปอีกทีครับบึบบึบ นี่ตกเพี้ยงไปหายไปเลยจ้าแล้วก็เหล็กตัวละครนึงครับผมตบไปอีกที เรียบร้อยจบเกม อันนี้จะเป็นคร่าวๆแล้วป่ะสำหรับการรีวิวทั้งหมดของทารารานะครับผมบอกแล้วว่ามันดีนะทุกคนนะมันแอบดีด้วยซ้ำนะฮะก็อย่างที่บอกไปถ้าใครยังไม่สามารถปั้นทีมแบบครบได้แบบยังหาตัวละครแบบเวอร์ๆใน meta นะตอนนี้ไม่ได้นะครับผมแนะนำเลยตัวละครตัวนี้ดีครับผม สามารถเอาไปได้แต่ถ้าใครมีทีมที่แบบโอ้โห meta ตอนนี้แบบแสงมืดสองตัวแล้วแล้วก็มีพวกเอ่อตัวละครคาเนกิเคนแล้วมีตัวละครที่แบบทาราร่างนี้แล้วหรือว่าแบบแล้วก็อาโตะแล้วอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆก็อาจจะเล่นทีมแบบนี้ไปก่อนก็ได้แล้วกันนะฮะเอออาจจะไม่ต้องสุ่มเขาก็ได้ อย่างที่บอกไปมันเป็นตัวละครที่ดีครับแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเสียเพชรตัวมาให้ตัวละครตัวนี้ก็ได้อาจจะดองรอไปตัวละครอนาคตก็ได้ละกันนะครับผมอืมแต่นี่ก็คือความคิดของผมนะเพื่อนๆความคิดเห็นยังไงก็ยังสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ก้ำกึ่งจริงๆละกันนะครับว่าควรเสียเพชรหรือเปล่าเนาะโอเคครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าฮะคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.